สวัสดีผมเองพี่น้องสายเดาใครจะไปหาไปกับรูปแบบสไตล์โคตรเซียนโคตรเดา อยู่ในค่ายของ ไอ ซี สปินเลยแล้วกันนะครับเมื่อนี้ มาไม่แลกแบบนี้มันต้องเป็นตัดแล้วละแม่นบ่นะ เอาฝากค่าย ไอ ซี สปินไว้นำพี่น้องนะ ฝากถอนเอาเรื่องอัตมาท่านใจบอกโกงบอกเกียนพี่น้อง บอกโกงบอกเกียนนะ หกหกสามเตรียมขวางกระด้างเตาสะเรากันไป ค่ายใดที่เฮียโจการันตีให้แสดงว่าค่ายนั้นโอเคพี่น้องผ่านนะ ถือว่าเป็นค่ายที่ดีนะบ่โกงบ่เกียนนะเอา ลงต่ำกันไปนะครับเข้าตัดหนึ่งปิงปองสวยๆ ปิงปองสวยๆงามๆอีราข้ามพ้อยหอยสังกระมังเดากระมังแดกให้มันเป็นนกแต่แต่ให้มันเป็นแต่แต่นกกันยังวะ สองอย่างละน้อง สี่สามสามปัสลามกันน้อยสี่ค่อยๆปัสลอยกันน้ำเอา ไม่ต่อเนื่อง สองหมื่นเอาไม่ต่อไปขึ้นไปทั้งสูงกกยอดดอกกยอดดอ ป่าคอใหญ่ก็ยังวะ เข้าตัดแบบนี้เฮียโจละมากเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเข้าที่เล่นง่ายนะ ถ้ามันถ้ามันเปิดบ่งามแสดงว่าเขาบ่ฮักเขานั่นล่ะน้อง <laughs> เอาไม่ทั้งสูงเลยแล้วกัน ตองเสีย โคตรแม่งไงตองเสีย เดี๋ยวได้คูณเขามาช่วยทีได้บ่ละน้องเอ้า สองหมื่นเอาบ่เป็นหยังดอกเอ้าจังซั่นกะ ตำตัวเก่าเด้าไว้หาพญาคอ ดูจากลักษณะท่าทางเราไปทางไหนดอกอีตาครับป้อยหอยสังกระมังเดานะตำตำอย่างเดียวเสียวดากแวบๆตำแต่แดบเสียวแดบแวบๆกันยังบอกกันยังว่ากันยังบอกกันยังเรากันไปสองเถื่อสามเถื่อกันยังบอกกันยังว่า ให้มันโลซึ่งตะลบแกงเราทำกันดอกนี้ เปิดมารถเอราคำป้อยสังกระมังเดายังไง สองไหนโอ้ยเอวสามสองยอดนี้ยอมเต็มข้องกระดองเต่าสะเรากันไปรอด ให้มันเป็นไก่ผู้ออกให้มันเป็นโศกกระดักตะกำไงนะเอา เอาเปียดเมือน ปาดเปียดเมือนพี่น้อง เอาไหลเข้านี่ไปก่อนจนก็มาสิตัดไปแล้วเนาะ เขาแบบนี้ครับแบบนี้นะครับผมผู้ใดอ่านเป็นก็ได้ซับ ได้ซับแล้วก็ให้เศร้านะ อยู่โดนกับเบิดสุไลบ่มีไผอยู่โดนแล้วได้ดอกสิบอกให้ โอ้โคตรแม่มึงเอ้ยหกสวง เปิดสูงเปิดต่ำมาสองตัว เอาเป็นหยังดอกคนนอกสายตาสายเดา บ่เป็นหยังดอกยางเดายางดอกยางเดายางเดายางดอก ไปทั้งสูงดอกอีหลาข้ามป้อยหอยสังกระมังดอกกระมังเดา ให้มันรู้ซึ่งถึงรู้สากันไปรอดอีราข้ามป้อยหอยสังกระมังดอดสูงกันไปรอดอีราข้ามปอดหอยสังกระมังเดาดอด หาหยังละนางน้อยโอ้ยของห้าเอวเสียวดักแวบๆนะ เฮ็ดเป็นเล่นไปเด้กันเสียวดักนั่นแหละ โอ้ยแปดหมื่นอ่ะนะมันงามอยู่ดอกอ่ะ ไหลตามเข้าไปก่อนนะไม่น้อย นับตาสร้างใส่เธอเนื้อง นับตาสร้างใส่ไอ้แน่น้องละ เอาไหลตามเข้านี่ละไม่น้องนะ ตะกี้มันเป็นหนึ่งตัดนะนะที่เป็นสองตัดแล้วล่ะ อ่านไปนะครับอย่าหยุดอ่านอ่านนะครับตลอด ขั้นอยากสีบวกก็ต้องอ่านให้เป็นอ่านตลอด ขั้นบ่อ่านบ่ดีก็เรียบร้อยสไลด์นั่นละ เห็นว่าสี่สองเอวเสียวดักเพราะว่ามันสิไปยากหยังกับเข้านั่นนะ วิ่งมันบ่ได้ยากหรอกนะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน